สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์เตรียมกลับมาให้ความสนใจกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้อย่างคิมมินแจเป็นครั้งที่ 2 หลังจากที่สโมสรบาเยิร์นมิวนิกมีแนวโน้มจะปล่อยตัวคิมมินแจออกจากทีมในมูลค่าไม่ต่ำกว่า 40-50 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของคิมมินแจในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจคิมมินแจอยู่เหมือนกันสาเหตุที่สโมสรแมนยูได้กลับมาให้ความสนใจคิมมินแจอีกครั้งนะครับก็เพราะว่าในช่วงซีซั่นที่ผ่านมารวมถึงซีซั่นปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเราประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บของกองหลังตัวหลักมากๆไม่ว่าจะเป็นจอห์นนี่อีแวนนะครับลิซาโด martinez เรนี่โยโรแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับซึ่งเซนเตอร์แบ็กเหล่านี้เนี่ยมักจะมีอาการบาดเจ็บอยู่เสมอและก็มักจะเจ็บในเวลาสำคัญสำคัญอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทางรูเบน อโมริมแล้วก็เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึงบอร์ดบริหารก็เลยอยากจะเสริมผู้เล่นที่มีความเก๋าและก็มีประสบการณ์ในการเล่นในเวที ยุโรปต่างๆมาแล้วนะฮะเพื่อที่อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะเอามาช่วยสับเปลี่ยนหมุนเวียน rotation นักเตะนะครับไม่ให้ใช้นักเตะคนใดคนหนึ่งที่มันใช้งานมากไปจนมีอาการบาดเจ็บซ้ำซากไม่หายสักที ซึ่งคิมมินแจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในดีลที่พวกเขาอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมมากๆด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากนักนะครับไม่เวอร์มากนักเนี่ยมันก็เลยทำให้บอร์ดบริหารแมนยูได้หวนกลับมาให้ความสนใจคิมมินแจอีกครั้งนั่นเองแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับในซีซั่นหน้าเนี่ยทางมัตไทเดอริกนะครับอาจจะโดนสโมสรอินเตอร์มิลานมายืมตัวไปด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ารูเบน อโมริมตัดสินใจที่จะปล่อยให้เขายืมตัวซึ่งถ้าเกิดว่ารูเบน อโมริมนะครับปล่อยให้อินเตอร์มิลานมายืมตัวมัตไทเดอริกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเลือกของเขาลดน้อยลงไปอีกนะฮะในส่วนนี้ก็ต้องคิดนะครับสำหรับคิมมินแจนะครับนักเตะวัย 28 ปีถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมได้เท่าที่ควรกับบาเยิร์นมิวนิกแต่ด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องทั้งเกมรับที่แข็งแกร่งดุดันแล้วก็การอ่านเกมที่เฉียบขาดเนี่ยก็ยังทำให้เขาเป็นที่ต้องการหลายสโมสรในยุโรปอยู่โดยเฉพาะทีมที่ต้องการเสริมแนวรับด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงอย่างแมนยูนะครับที่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในการลุ้นแชมป์ต่างๆในซีซั่นหน้าอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการคาดการณ์สถานการณ์ด้วยนะครับว่าความเป็นไปได้ที่แมนยูจะดึงคิมมินแจมาร่วมทีมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกเองก็เปิดรับข้อเสนอกับหลายสโมสร และนะครับปัจจัยที่อาจจะชี้ขาดจริงๆว่าจะได้ตัวครับร่วมทีมเนี่ยมันก็คือเรื่องค่าตัวเรื่องค่าเหนื่อยที่คิมมินแจนั้นต้องการอีกทั้งยังต้องแข่งขันกับสโมสรอื่นๆในยุโรปที่พร้อมจะเสนอเม็ดเงินให้มากกว่าสโมสรแมนยูอีกด้วยเพราะฉะนั้นในดีลนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถการันตีได้ครับว่าสโมสรแมนยูจะดึงคิมมินแจมาร่วมทีมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าแมนยูพลาดโอกาสจากการเซ็นสัญญากับคิมมินแจครั้งที่2เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสโมสรแมนยูเองก็มีเป้าหมายอยู่ในลิสต์รายชื่ออยู่เยอะพอสมควรสำหรับซีซั่นนี้นะพวกเขาก็กำลังมองหานักเตะที่ราคาไม่สูงแต่เป็นนักเตะที่มีศักยภาพแล้วก็เป็นนักเตะอายุไม่เกิน 25 ปีนะพวกเขาต้องการนะฮะแต่นั่นแหละครับมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้มีการยืดหยุ่นด้วยนะในการเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเม็ดเงินแล้วก็ค่าเหนื่อยรวมถึงการเจรจากับสโมสรต้นสังกัดนะครับว่าจะเอาอย่างไรเนาะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะดีลของคิมมินแจกับแมนยูจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากคริสเตียนฟ็อกนะครับผู้สื่อข่าวจากบิลสื่อเยอรมันที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบกันนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับที่ออกมารายงานว่าคอบบี้บีนูกองกลางวัย 20 ปีของแมนยูกำลังกลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของทีมหลังจากการเจรจาขยายสัญญาของนักเตะดาวรุ่งรายนี้ดำเนินการไปอย่างล่าช้าโดยมีปัจจัยสำคัญมาจากความไม่ชัดเจนของบทบาทภายในทีมที่รูเบน อโมริมเป็นผู้จัดการนะครับ ในช่วง 5 นัดหลังสุดของทีมนะครับคอบบี้บีนูเนี่ยถูกรูเบน อโมริมใช้เล่นถึง 3 ตำแหน่งซึ่ง 3 ตำแหน่งเนี่ยก็แตกต่างกันทั้งหมดโดยครั้งที่1นะครับรูเบน อโมริมเนี่ยได้ใช้ให้คอบบี้เบโนเป็นกองกลางตัวรับและครั้งที่2เนี่ยก็เหมือนว่าได้ใช้คอบบี้เบนูให้เป็นกองกลางตัวรุก และครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่3เนี่ยก็ได้ใช้ทางคอบบี้เบนูให้เป็น false nine นะครับเหมือนจะเป็นกองหน้าแล้วก็ตัวกองกลางอีกด้วยซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้ขยี้เข้าไปอีกนะครับว่าการเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยแบบนี้เนี่ยสร้างความสับสนให้กับผู้เล่นวัยหนุ่มรายนี้มากๆเพราะดูเหมือนว่าทางคอบบี้มินูเนี่ยต้องการความชัดเจนว่าเขาจะถูกพัฒนาในตำแหน่งใดอย่างจริงจังภายใต้การสร้างทีมของรูเบน อโมริมไม่ใช่ว่าจะจับไปเล่นตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนก็ได้นะครับเด็กเขาไม่ต้องการอย่างนั้นเขาต้องการแค่อันเดียวเลยชัดเจนแบบนี้มาเลยอะไรประมาณนี้แหละและแม้ว่าศักยภาพที่โดดเด่นของคอบบี้มินูนะครับที่เล่นคู่กับมานูเอล อูเต้ในเกมสำคัญสำคัญมันจะดีมากเพียงใดเนี่ยแต่ระบบการเล่นของรูเบน อโมริมที่เน้นความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ดูเหมือนว่าจะไม่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของคอบบี้มินูที่เน้นเทคนิคส่วนตัวซะมากกว่านะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าทางคอบบี้มินูเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีเทคนิคการเอาตัวรอดสูงมากๆในพื้นที่แคบแล้วก็พื้นที่สำคัญ ซึ่งจะแตกต่างกับทางอูกาเต้นะที่จะมีพลังงานมากๆแล้วก็ดุดันนะครับในการแย่งบอลในอะไรเนี่ยมอบหมายเขาได้เลยเขาไม่มีทางหมดแต่สำหรับคอบบี้เมนูเนี่ยถ้าเกิดจะให้ไปตำจะให้ไปแย่งเหมือนอูกาเต้เนี่ย แน่นอนนะครับไม่เกิน 3-4 นัดเจ็บครับเจ็บแล้วก็พักยาวไปเลยนะในส่วนนั้นนะครับของคอบบี้เมนูมันก็เลยยังขัดแย้งต่อระบบการเล่นของรูเบน อโมริมอยู่นะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูว่าทางสโมสรแมนยูเองเนี่ยก็ไม่ได้ใจเย็นๆนะพวกเขาก็กำลังพยายามที่จะโน้มน้าวใจให้คอบบี้เมนูเนี่ย เซ็นสัญญากับพวกเขาต่อไปอยู่แต่ถ้าว่าในเรื่องของการคุยค่าเหนื่อยแล้วก็ส่วนต่างๆปัจจัยอื่นเนี่ยมันยังมีความซับซ้อนกันอยู่นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ยังคุยกันได้ไม่ลงตัวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะก็ต่างวิเคราะห์นะครับว่าหากแมนยูไม่สามารถให้ความชัดเจนในเรื่องนี้ได้กับไมนู ไมนูอาจตัดสินใจหาทางออกเหมือนกรณีของพอล ป็อกบาในอดีตที่รู้สึกว่าถูกใช้งานในบทบาทที่ไม่เหมาะสมขณะที่มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกก็จับตาดูสถานการณ์ของไมนูอย่างใกล้ชิดอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรเชลซีนะครับสโมสรที่อยากจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะแล้วก็อยากจะพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งแล้วก็คอบบี้เมนูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาเหมือนกันอีกทั้งในช่วงเวลานี้นะครับก็มีกระแสข่าวออกมาว่านะครับทางสโมสรแมนยูเองก็อาจจะเปิดขายคอบบี้เมนูในช่วงตลาดซัมเมอร์ถ้าเกิดพวกเขาได้ข้อเสนอที่เหมาะสมตามที่พวกเขาต้องการซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าทางสโมสรแมนยูเดียอาจจะตั้งราคาค่าตัวของคอบบี้เมนูไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่า ปีศาจแดงแมนยูกำลังเตรียมเปิดศึกตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์เพื่อไล่ล่าตัวแอเดสันกองกลางทีมชาติบราซิลวัย 25 ปีจากสโมสรอาตาลันตาหลังมองว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่เหมาะสมกับระบบการเล่นของรูเบน อโมริมมากที่สุดและรูเบน อโมริมนะครับก็ชื่นชอบนักเตะรายนี้เป็นการส่วนตัวเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยไปสอดคล้องกับรูปแบบการเล่นที่รูเบน อโมริมเคยใช้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งมันจะมีสถิติต่างๆแล้วก็มีตัวชี้วัดต่างๆที่ทำให้รูเบน อโมริมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าแอเดสันเนี่ยจะเหมาะสมมากๆกับการสร้างทีมของเขาในซีซั่นหน้า โดยสถิติของแอเดสันกับ อาตาลันตานะครับเขาก็ลงเล่นไปทั้งหมด 35 นัดยิงไป 6 ประตูทำไป 1 แอสซิสต์แล้วก็มีอัตราการครองบอลสำเร็จ 88% มีการชนะตัวต่อตัวเฉลี่ย 2.3 ครั้งต่อเกมแถมยังมีความอึดความเข้มข้นที่สามารถควบคุมพื้นที่แดนกลางทั้งสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพมีทักษะรอบตัวมีทั้งเกมรุกเกมรับแล้วก็มีการครองบอลที่ดีมากๆแถมยังมีภาวะความเป็นผู้นำที่จะช่วยจัดระเบียบเกมในกลางสนามได้ดีกว่าใครๆอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูว่าทางสโมสรอาตาลันตาเนี่ยจะยังไม่ยอมเปิดการเจรจาใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะจบซีซั่นนี้เท่านั้น และถ้ามีการเปิดการเจรจานะครับทางสโมสรอาตาลันตาก็น่าจะตั้งราคาค่าตัวไม่ต่ำกว่า 50 ล้านยูโรหรือไม่ต่ำกว่า 42.5 ล้านปอนด์และอาจจะมีสโมสรมากกว่า 1 สโมสรที่ให้ความสนใจแอเดสันถ้าอาตาลันตาเปิดรับข้อเสนอซึ่งถ้าเกิดมีหลายสโมสรมาให้ความสนใจการแข่งขันและก็ค่าตัวของเตะรายนี้น่าจะสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานถึงสถานการณ์นักเตะ 5 คนที่แมนยูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างในเวลานี้นะฮะโดยจะเริ่มจาก 1 อามัดดีโลนะครับนักเตะดาวรุ่งวัย 21 ปีที่กำลังฟิตซ้อมสุดความสามารถเพื่อเตรียมพร้อมกับสู่สนามภายในสัปดาห์หน้าโดยตั้งเป้าว่าจะเป็นตัวเลือกสำคัญให้กับรูเบน อโมริมในการช่วยทีม ในรายการยูโรปาลีกนะครับให้ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรายการชิงชนะเลิศได้และคนที่2นะครับราสมุส ฮอยลุนเนี่ยยังยืนการอยากจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีสโมสรใหญ่อย่างนาโปลียูเว่ให้ความสนใจก็ตามแต่เตะรายนี้เนี่ยก็ยังอยากจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปเหมือนเดิม 3 อเลฮาโด garnacho เนี่ยทางสโมสรแมนยูกำลังพิจารณาจะขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะถ้าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมและต้องเป็นข้อเสนอที่สูงเท่านั้นถึงจะปล่อยออกจากทีมได้คนที่4นะครับแอเดสันนะที่ผมรายงานมาตะกี้นะครับแอเดสันกองกลางของอาตาลันตาที่แมนยูนั้นกำลังตั้งเป้าไว้อยู่นะครับและก็อยากจะได้มาร่วมทีมแต่ตอนนี้พวกเขาต้องปิดดีลของมาติอุสคุนย่าให้ได้เสียก่อนนะครับก่อนที่ดีลที่2จะเดินการไปเรื่อยๆและคนสุดท้ายคนที่5นะครับ casemiro เนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะได้อยู่กับสโมสรแมนยูนะแต่ก็ไม่วายถ้าเกิดมีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นราคาที่เหมาะสมและก็เป็นราคาค่าเหนื่อยที่นักเตะนั้นพอใจโอกาสที่ casemiro จะได้ย้ายออกจากทีมก็มีสูงเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียก็ให้ความสนใจทาง casemiro อยู่เช่นกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่ทางอามาดีโลได้หายดีและก็ได้กลับมาช่วยแมนยูอีกครั้งแล้วนะครับหวังว่าสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เห็นอามาดีโลลงมาช่วยแมนยูในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก 300ถึง500 เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ